Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า
ข้อที่หนึ่งนะครับก็อยากจะให้เข้านอนก่อนห้าทุ่มได้จะดีมากนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยๆขอให้นอนได้แปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำข้อที่สองนะครับก็คืออยากจะให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ตั้งแต่ สามถึงห้า วันแล้วแต่สะดวกถ้าใครไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนดีเพื่อเพิ่มความสูงนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยครับข้อที่สามนะครับก็อยากจะให้มีการดูแลโภชนาการที่เหมาะสมนะครับแล้วก็กินอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับซึ่งอาหารที่เพิ่มเรื่องความสูงเราก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรก็ไปดูที่นี่ได้เลย ข้อที่สี่นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องจัดตารางอาหารยังไงทั้งวันนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Meal Plan หรือว่าตารางอาหารที่เราออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ ข้อที่ห้าก็คือการยืดกล้ามเนื้อทุกวันนะครับเพื่อให้เรามี posture ที่ดีขึ้นนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะยืดยังไงก็ไปดูที่คลิปนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูห้ากิจกรรมที่ควรจะเลี่ยงนะครับสำหรับคนที่อยากจะสูงกันครับข้อที่หนึ่งนะครับเราควรจะเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือกินเหล้านะครับเนื่องจากว่าสิ่งพวกนี้จะเป็นสิ่งที่มีพิษนะครับซึ่งเวลาเราเสพสิ่งมีพิษเข้าไปนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องทำการขจัดสารพิษก่อนแทนที่ร่างกายของเรานะครับจะเอาเวลาหรือพลังงานเนี่ยไปทำให้เราสูงขึ้นต้องเอาไปขจัดสารพิษก็ทำให้เราสูงช้าลงนั่นเองครับข้อที่สองนะครับอย่านอนดึกถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้เข้านอนก่อนห้าทุ่มนะครับแล้วก็นอนให้ได้แปดชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเนื่องจากว่าร่างกายของเรานะครับหลั่งโกรทฮอร์โมนมากในเวลาตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสองนั่นเองครับข้อที่สามนะครับอย่าอดอาหารนะครับเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารไปทำให้ร่างกายสูงขึ้น ข้อที่สี่นะครับคืออย่าหักโหมเวลาออกกำลังกายนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราออกกำลังกายเกินพอดีนะครับเราก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้พอเราบาดเจ็บปุ๊บเราไม่สามารถออกกำลังกายได้ช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่เราต้องรักษาตัวและอาจจะสูงขึ้นช้าลงครับข้อที่ห้าอย่าลืมกินผักและผลไม้เยอะนะครับเนื่องจากว่าผักและผลไม้นะครับมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะมากสำคัญมากในการทำให้เราไม่ป่วยและมีสุขภาพที่ดีถ้าเรามีสุขภาพดีนะครับก็ทำให้เราสูงขึ้นได้เนื่องจากว่าถ้าเราป่วยนะครับเราก็จะหยุดสูงนั่นเองครับ โอเคนะครับเราก็ได้ห้าข้อสำหรับคนที่อยากจะสูงและห้าสิ่งที่ควรเลี่ยงนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมเข้าไปอ่านบทความและตารางชีวิตต่างๆนะครับเราได้เรียบเรียงไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับว่าควรจะทำอะไรบ้างออกกำลังกายเมื่อไหร่กินอะไรนะครับเข้าไปดูได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Miraclas ผลิตภัณฑ์ตัวช่วยสำหรับคนอยากสูงนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ